โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วเราก็อยู่ใน Thai Replay Warships เป็น EP ที่ 77 กันนะฮะ EP นี้ที่ส่งมานี่ก็ไม่ได้มีการแจ้งชื่อนะไม่มีแคปชั่นอะไรให้อ่านด้วยถ้างั้นผมจะเรียกเป็นคุณซีแล้วกันนะครับผม เรือที่คุณซีส่งมานี่ก็เป็นเรือประจันบาน tier 10เป็นเรือพรีเมียมนะเป็นเรือพรีเมียมลำแรกที่เป็น tier 10ด้วยนั่นก็คือเรือ ARP YAMATO นั่นเองนะ ถ้าถามผมว่ามันต่างกันยังไงเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันต่างกันแค่อีกลำหนึ่งเป็นพรีเมียมอีกลำหนึ่งไม่ใช่พรีเมียมแค่นั้นเองนะ นอกนั้นสเปคอะไรก็เหมือนกันหมดเลยอ๋อมีลายพรางด้วยที่ต่างอ่ะ <laughs> อันนี้แต่ถ้าใครไปลง mod ก็นั่นแหละเหมือนกันด้วย โอเคคุณฟรีเนี่ยเกิดทางทิศใต้นะแล้วก็เป็นแบบที่ต้องชิงจุด cap point กัน A B แล้วก็ฟรี แล้วเปิดเกมมาเจ้าตัว อยู่หน้าจอหรือเปล่าหรือยังไง เหมือนจะยังไม่อยู่นะ ปล่อยเพื่อนไปก่อนเอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นห้อง tier 10กันนะมี tier 9 tier 10แล้วก็ tier 11หรือว่า tier พิเศษนั่นแหละ มีเรือบรรทุกเครื่องบินกันด้วยนะข้างละลำประจันบานนี่มี2ฮะประจันบานน้อยมากโอ้โหแล้วลาดตระเวนเพียบเลยนะลาดตระเวน6ลำพิฆาตอีก3นี่น่าจะเป็น เกมที่แบบพิสดารอยู่นะ ประจันบานหายไปไหนหมดปกติประจันบานเนี่ยจะเยอะแล้วลาดตระเวนอ่ะอย่างมากก็5ลำมา แต่ที่เจอบ่อยๆก็คือ4ลำ อันนี้มาถึง6ลำเลยนะ เรือเรดาร์ฝั่งคุณซีนี่ ก็มีเซจงลำเดียวแล้วมิโนทอร์ไม่มั่นใจส่วนฝั่งทางนู้นเนี่ย อ๋อมิโนทอร์ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน อ๋อแล้วก็มีเดมออีกลำหนึ่งนะโอเคฝั่งทางนู้น ประจันบานเขาเป็นคอนคิวเลอร์แล้วก็พุทเซียน เรือบรรทุกเครื่องบินเป็นอิมเมลนะฝั่งของคุณซีนี่เป็นลิโทเฟนโอ้โห <laughs> ยังมีคนเล่นอยู่ฮะเมื่อไหร่จะปรับให้ดีขึ้นก็ไม่รู้นะ โอเคคุณซีมาเริ่มแรกก็วิ่งเดินหน้าไปก่อนเลยนะ เรือสวยๆน้ำใสๆแบบนี้เนี่ย แน่มีการหันมาส่องเรือตัวเองด้วยนะ <laughs> เป็นอะไรกันเนี่ยทำไมคนส่ง replay แบบนี้ไม่ชอบหันมาส่องเรือตัวเองกันบ่อยๆวะ เห็นมาหลาย replay แล้วนะ โอ้โหเข้าใจว่าเรือสวยครับผมต้องแบบเชยชมกันนิดหนึ่งนะแบ่งปันกัน พอหอมปากหอมคอเอายังไม่จบครับโอ้โหยังส่องต่อนะ ด้ามปืนสีทองซะด้วย ธรรมดาที่ไหน เอาละเห็นเป็นเกาเด้นก็ผมจัดไปเลยนะโอ้โหไม่ต้องรีโลเลย แล้วพี่แกรู้ตัวแน่นอนก็เลี้ยวหลบไปฮะ มีเรือไปฆ่าวิ่งเข้ามาแคปฟรีด้วยนะแล้วก็ชุดแรกก็ยิงไม่โดนไปไม่เป็นไรฮะ เรียกได้ว่าเซิร์ฟ แต่ดูจากการเล็งแล้วเนี่ยเอาเรื่องอยู่ฮะเอาเรื่องอยู่แล้วตัวโอ้ยมิโนโทอยู่นั่นนะ โหลดทันหรือเปล่า มีถูกยิงสวนมาก็ 2,300 ก็ไม่เป็นไรครับผมหันมาดูเรือตัวเองต่อฮะ <laughs> โอเคไม่น่าจะยิงไม่ต้องทอไม่ทันแล้วก็ต้องปล่อยไปก่อนแล้วกันนะเอายังไงดี ดูเหมือนเขาจะชอบใจกับลายพรางลำนี้มากใช่ไหมเนี่ย ส่องบ่อยส่องบ่อยยิงปุ๊บส่องยิงปุ๊บส่องอย่างเดียว หันมาหาเดมอนฮะ ดีครับผมฮอลแลนด์จะได้แบบสะดวกมากขึ้นมีการกดใช้ยุทธปัจจัยด้วยนะ เครื่องบินชี้เป้าแล้วก็เลงเดมอนโอ้จอนิ่งๆแบบนี้เอาใส่เกียร์ถอยแล้วจัดไปครับผม แต่เขาหายไปพอดีนะแต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหาหรอก น่าจะเจ็บอยู่นะถ้าโดน โอ้ยเข้าห้องนิรภัยครับผมได้มา 19,000 นะ แหม เปิดลำกล้องใหญ่ๆนี่ยิงหน้าเดมอนนี่คือขนาดแล้วมิโนทอร์ <laughs> ไม่น่ารอดแล้วครับผม เปิดเกมมาโอ้โหยังไม่ทันจะถึง4นาทีเลยนะแล้วพี่แกก็จมไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ อะไรกันวะเนี่ยแล้วโอ้ตรงนี้คอนคูลเลอร์เปิดจัดไปฮะเปิดข้ามแบบนี้ต้องโดนแล้วล่ะ ต้องเล่นมันก่อนนะก่อนที่มันจะเผา แล้วก็สนดูดีนะ ตายเลยไหมตายเลย โอ้ โดนไป42,000นะถึงกับจุกๆไปเลยนะ ถึงแม้คอนคูลเลอร์เขาจะมี skill สร้างบ้านใหม่ก็เหอะแต่ก็โดนแบบนี้นี่ก็ ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนอ่ะ แล้วก็โดนสวนมาติดไฟ2จุดครับผมไม่เป็นไรนะ ต้องรอ CB บินไป spot นิดนึง มีการส่งเรือแล้วก็ดับไฟเรียบร้อยแล้ว <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ แล้วข้างหน้านี่ครับแมวเกาอยู่ข้างหน้าเลยนะ เอาไงดียิงไหม เหมือนจะรอจังหวะแบบอยากจะสวนใส่ Conqueror นะ CV ก็กำลังมาด้วยฮะ Conqueror ฝั่งนู้นเขาก็ไม่ยิงมาด้วยนะแปลก รอครับผม ตอร์ปิโดของแมวเกามานี่เอายังไงดี แต่ถ้าเดินหน้ายาวๆก็ไม่รอเอ้ามีอีกแผงหนึ่งโอ้โหเป็นยูกุโมะที่อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งลำนะ แม่ แอบอันตรายนิดหนึ่งนะถ้าจะดันขึ้นไปเนี่ย เอาใครดีครับผม เห็นเป็นเดโมนะโอ้กำลังเกียร์ถอยเลยเอาไงจัดไหม แม่มันหายพอดีจริง <laughs> โอ้แล้วถูกคอนคูลเลอร์ยิงติดไฟมาชุดหนึ่งครับต้องหันไปสวนไหมจังหวะนี้ เอาไม่เอานะเหมือนจะหมายหัวเดมอยลำเดียวก่อนเลยตอนนี้ โอเคโผล่มาโผล่มา จังหวะสวยครับผม แต่น่าจะเล็งเผื่อกูนี่สักหน่อยนะ โดนไหม ได้กันมาแค่3นัดนะแล้วเป็น damage ทะลุด้วยนะ เพราะงั้นนี่ก็ปล่อยไปก่อนแล้วกัน แล้วฝั่งเขานี่ cap 3จุดแล้วนะ เอายังไงดีคุณฟี คอนคูลเลอร์ยิงมาเมื่อกี้นี่ก็ไม่ได้โดนเลยนะ <laughs> ยิงไกลเกินไป คนฟรีต้องถอยออกมาตั้งหลักก่อนนะ ฮอลแลนด์ก็วิ่งเข้าไป cap C แล้วตอนนี้ อย่างน้อยก็ต้องยื้อสกอร์กันก่อนเพราะว่าสกอร์เนี่ย ฉีกอยู่ครึ่งตัวอยู่นะเนี่ย แต่ก็ยังมีเวลาเล่นอยู่อะเกมเนี้ย แล้วดูจาก minimap เนี่ยทำไมเหมือนเพื่อนจะเทมาฟรีหมดเลยนะ แล้วปล่อย A แบบเฟชเชอร์อยู่คนเดียวน่ะโอ้โหยังเหงาเลยแบบเนี้ย คือเขาจะวิ่งเข้าไป cap ก็ไม่ได้นะ ว่าเรืออะไรก็อยู่กันเยอะแล้วก็ไม่มีคนซับด้วย <laughs> เรือไปค่าสองลำอยู่นั่นหมดอ่ะลาดตระเวนอยู่นี่หมดเลย เอาคนฟรีแต่ไม่ใจใส่ไปหาคอนคูลเลอร์ครับผม ซีวีเขานี่ก็ไม่ค่อยมาป่วนคุณฟรีนะ ถือว่าดีแล้ว พอได้อยู่ฮะได้อยู่แบบนี้ ยิงไปเรื่อยๆฮะอุ้ยนี่เขากำลังเลี้ยวด้วย นี่จังหวะดีจังหวะดีจังหวะดีฮะ เล็งดีๆครับผม จัดไปชุดหนึ่งฮะ แม่แล้วคนคูลเลอร์มันติดไฟดีสมกับเป็นอังกฤษจริงๆโดนไหม โอเคแล้วจมมาเลยครับผมสวยงามฮะได้มา1คิวนะ แม่ชุดนี้ต้องตบมือให้เลย เยี่ยมเยี่ยมแล้วตรงนั้นเดมอยหนีไปถึงทางโน้นแล้ว <laughs> พี่แกไปไกลมากเลยนะ จอดไหมถ้าจอดนี่โดนนะนี่ อ้าวอุ้ยสวยสวย เหมือนคนฟรีจะเดาว่าเขาจะหยุดนะแล้วก็ฝนพุ่งดูดีด้วย เป็นผู้การพิเศษนะ แหมโอเคได้มาหนึ่งนัดก็ยังดีครับผมยังดีที่โดนนะฮะ ดูจากสีกระสุนแล้วเนี่ยเป็นผู้การพิเศษนะ ว่ายังไงมาเฟ วิ่งอยู่ตรงแคปบีด้วยมุมนี้คุณซียิงใครไม่ได้นะเอ้า เห็นเป็นพุทเฟียนเอาได้นั่นน่ะ ยิงช่วยๆกันไปครับผมยิงใครได้ก็ยิงไปก่อนนะจังหวะเนี้ย ไม่ต้องเลือกเป้ามาก โอ้แล้วเรือบรรทุกเครื่องบินเขาไม่อยู่ตรงนั้นด้วย โอ้โหเจ็บเจ็บหันหน้าไงก็เจ็บเลย ยามาโตะเลยนะ ยามาโตะยิงเยอรมันแบบ สนุกอะ ตอนนั้นคอนเด้หนึ่งลำ เฝ้า cap A แล้ว เฟชเชอร์มันจะวิ่งไปล้วง CB ไหมเหมือนจะไม่หรือเปล่า แล้วก็มีบีเดฟิตอีกลำหนึ่ง เอามีการเฉียวชนเฮ้ยเรือคุณฟรีเป็นร้อยเลยเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> หันไปยิง CB ดีกว่า <laughs> พูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอก ใส่เบเนฟิตไปหนึ่งชุดแบบนี้ แต่เรือเขาค่อนข้างที่จะเร็วอะประเด็นเลย ไม่โดนเลยนะสักนัด โหลดใหม่ครับผม ยูกุโมะนี่ก็หนีไปไหนไม่รู้นะแต่ผมคาดว่ามันน่าจะไล่มาทางนี้แหละ คงจะไล่หลังมานะ เอาฟีวีไหม มีการกดใช้เครื่องบินน้ำขึ้นมานะ มองหาเหยื่อก่อนโอ้ยแมวเกาไม่ดีก็ผมไม่เอา เอาฟีวีดีกว่านี่เนี่ยจอนิ่งๆเนี่ย เอาฟีวีเออนั่นแหละนั่นแหละ เอาไง <laughs> มีลังเลด้วย หันหาคนเด้แล้วจัดไปครับผม แล้วเขาเกียร์ถอยด้วยนะ คนเด้ว่าไงเหมือนจะไม่รู้ตัวหรือเปล่า โอ้เจ็บ เจ็บมาก ยังเจ็บเลยอ่ะ โดนไป3 ฟรี damage ขึ้นมา 50,000 กว่าเลยนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วคนได้ฝั่งของคุณฟีนี่ก็จมไปแล้วด้วยนะโอ้ยิงกันนัวมากนะฮิเดนเบิร์กจมพุทเฟียนไปอีกหนึ่งลำนะ ทำไมมันเดือดกันขนาดนี้ก็ไม่รู้อะหันหาไปที่ฟิตแล้วก็จัดไปอีกชุดหนึ่งครับผม ชุดนี้เนี่ยไม่น่าพลาดแล้วนะ โอ้โหอย่างคมอ่ะ ได้มาอีกหนึ่ง kill อะ damage ตัวนี้ขึ้นมา 190,000 แล้วนะ แล้วฟีวีนี่ก็แหมเก็บไว้กินทีหลังก็เชือดนิ่มๆอะไรแบบเนี้ย รอโหลดแค่นั้นเอง หันมาดูทางนี้แมวเกาวิ่งมาไล่ครับปล่อยไปก่อนนะ เอาฟีวีมันก่อนไหม โอ้ไม่เอาอะหันมาหาคนเล่หรือเปล่า โอเคคนเล่กำลังโอ้โหเฟชเชอร์ เฟชเชอร์อะไรทำให้มึงโดนใจวิ่งเข้าไปอย่างนั้นเนี่ย โอ้โห ไม่เจอใคร spot แล้วก็ต้องมาหาซีวีแล้วครับผม ตายแน่นอน อีเมลก็เล่นแปลกๆนะอีเมลเกมนี้ สวยสวยสวยๆกูละฮาเฟชเชอร์ช็อตเมื่อกี้มากเลย อะไรโดนจิตโดนใจให้เขาแบบ วิ่งไปใส่กับคอนเด้ขนาดนั้น <laughs> คอนเด้แบบกดรอแล้วอะ อุ้ยอุ้ยมีมาเฟยิงสวนมา 10,000 แล้ว ระวังเจอคุณฟรีสวนกลับนะเอา คอนเด้ยังโผล่อยู่ปล่อยไปก่อนแล้วกันยิงไม่ได้อะ แม่มาเฟก็ไกลเหลือเกิน เอาไงยิงไหม กำลังกล่าวไว้นะเอาจัดไปครับผม สุดจริงสุดจริง แล้วดูฟีวีฝั่งคนฟรี เฮ้ย อันนี้คือเล่นกี่โมงเนี่ยทำไมฟีวีมันเล่นแปลกๆกัน แล้วยิงฝรั่งเศสเมื่อกี้นี่ก็ไม่โดนนะ ส่วนลิกโทเฟนนี่ก็ไม่รอดแล้วไม่ต้องไปสืบเลย ช่วยอะไรไม่ได้ฮะ หันมาหาโกดิแกนนะเอาไง จัดเลยนะครับผม อุ้ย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 ตายนั่นน่ะทำไปเล่นนั่นน่ะ โอ้โหแม่นจริงๆ ใส่ลายพรางนี่มันแม่นขึ้นเหรอหรือยังไง คนเด้ก็ยังรอดอยู่เอาปล่อยมันไปก่อนนะเพื่อนกำลังวิ่งเข้าไปชาร์จ ฝั่งเขานี่เหลือกันอยู่5ลำแค่นั้นเองนะ ลาดตระเวน3พิฆาต2เหลือเป็นพวกมาเซแมวเกายูกุมุ เดมอยกับคอนเด้ที่เลือดก็ไม่ได้เหลือเยอะเลย ต่างฝ่ายต่างไม่เหลือเรือบรรทุกเครื่องบินแล้ว แล้วมันก็แคปฟรีอยู่ด้วยนะตอนนี้ แหมปืนทองนี่มันแม่นจริงๆเลยกระสุนมันวิ่งดีมาก <laughs> ไม่น่าเราก็ซื้อกัน มีการกดใช้เรดาร์จากฝั่งศัตรูขึ้นมานะ เอายังไงดีคุณซี จะวิ่งขึ้นไปนี่ก็แหมเสี่ยงดวลยูกุโมะเล่นนะ ยิงใครไม่ได้ก็ต้องมาหันยิงหมาเฟนี่แหละ แล้วเขาเกียร์ถอยนี่ก็โดนไหม ได้มานัดเดียวแค่นั้นเองนะ รอจังหวะใหม่ครับผมรอเพื่อนมาก็ได้นะ เอาคุณซีตัดสินใจเดินหน้าขึ้นไปเลยแล้วก็ฮิเดนเบิร์ดเนี่ยเก็บคอนเด้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค ปานกเขาแคปได้สบายแล้ว โอ้ยเดมอยตัวน่ากินนะครับผม แล้วตอร์ปิโดมาแบบนี้โดนไหมเนี่ย อ๋อไม่โดนนะไม่โดน เอาจัดไปครับผมมาเฟ กระสุนดูดีนะทุกชุดเลยอ่ะ แหมอันนี้ก็โดนหนึ่งนัดนะว้าแน่แมวเกาอยู่ตรงนี้นี่เองครับผม แต่รอเดมอยดีกว่าไหม แต่กระสุนยังโหลดอยู่เลยนะก็ต้องปล่อยไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้เนี่ย แต่ยูกุโมะเนี่ยมันน่าจะอยู่ทางขวามือของคุณซีแล้ว ประเด็นเลย เอายังไงดี ขอกินเดมอยได้ไหม อีกหนึ่งคิวก็ได้คาเคนแล้วนะ โอ้ยผูโอ้เรียบร้อย โอเคก็ผมจุดพลุฉลองไปเลยนะ แล้วโดนตอร์ปิโดมาอีกหนึ่งลูกโอ้แล้วไฟเผาอีก <laughs> ปล่อยไปก่อนแล้วกัน อุตส่าห์ตบมือให้ขนาดนี้เนี่ยแบบต้องคาเครียดเลยเหมือน replay ไหนนะที่ผมอุตส่าห์ตบมือว่าแบบจมแน่นอน <laughs> ไม่จม <laughs> น่าเกลียดจัด เอาแมวเกาผมนี่ก็โดนแล้วนี่กูยิงไปเลยนะครับผม คือไม่ว่าจะหายไปพอดีรถตอร์ปิโดมาแบบนี้นี่ก็คงจะต้องรับไปหนึ่งลูกแล้วนอนๆเนี่ย อุ้ยน้ำท่วมด้วย อย่างดีที่มีซ่อมอยู่นะ แล้วเมื่อกี้ยิงแมวเกานี่คือโดนไหม โมไม่ทันดิ ซัดมาฟรีไปเลยดีกว่าฮะ ยังไงก็เจ็บ ได้มา 9,300 แล้วนี่แมวเกาโผล่แล้วเอาไหม จะได้เป็น6คิวเลยนะ เหมือนลอยครับรอใจเย็น หันมาแวะดูเรือตัวเองนิดหนึ่งด้วยนะเมื่อกี้ ใช้ฮิวขึ้นมาแล้วก็หันมาหาแมวเกาดีกว่าแล้วก็จัดไปครับผม โอ้โหได้เหรียญสนับสนุนมาฮะพร้อมกับอีก1คิวนะ ไหนไหนไหนมาซีไปไหนขอเพื่อน spot หน่อยลูก อยู่กุโมะนี่ก็ยังเลงอยู่นะยังเลงอยู่แต่คงจะโหลดต่ออยู่แหละเพราะว่ามันปล่อยมา2แผงแล้วเมื่อกี้ ปล่อยเขาไปเลย <laughs> ยังไงก็ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วไม่มีคน spot PB ก็ตายกันไปหมดแล้ว ยิงได้นี่ก็คือเป็นหมาฟรีลำเดียวนี่แหละ ก็โดนสวนมา 8,000 ยิงสวนเข้าไปได้ 12,000 ครับโอเคถือว่าได้กำไรฮะแบบนี้แลกกันได้นะ แลกกันได้ยาวๆ โอเคโหลดไวมาก ยิงต่อเนื่องแหมแต่ป้อมหลังไม่ได้ยิงนะเมื่อกี้ เฮ้ยดูดิก็ศูนย์ก่อกลุ่มกันมากอ่ะ โอ้โหได้มาอีก 8,000 แล้วก็ทำปืนเขาหมดสภาพไปเลยนะ เอาไงจัดป้อมหลังไปอีก แต่เสร็จไม่ได้โทรไปฮะแม่ มีการกดบีบแตรขึ้นมาแบบด้วยความโมโห <laughs> ลาดกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยด้วย ชัวร์เลย เอาเหลือลำสุดท้ายฮะเป็นยูกุโมะนะก็คงจะอยู่หลังคุณฟรีตรงนั้นเลยนั่นแหละ คุณฟรีก็เหมือนจะรู้ตัวนะก็หันไปหาดีกว่า คงต้องรอให้เรือพี่ข้ามา spot ด้วยแหละ แต่ดูจาก score kill ตอนนี้เนี่ย น่าจะไม่ได้ทำสกอร์อะไรเพิ่มแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอตัดไปหน้าสกอร์กันเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับในเกมนี้เนี่ยคุณฟรีก็ได้รับชัยชนะมานะชื่อในเกมก็ Maximus underscore โจมจาก clan UTG ได้เงินมาใช้ 1,150,549 เลยนะค่าประสบการณ์ 21,579 EXP อิสระอีก 4,531 ได้เหรียญมาเพียบเลยนะหมัดสิงสนับสนุนทันไฟเรือประจันบานใหญ่คลาเคนแล้วก็ลำกล้องใหญ่มา ทำความเสียหายไปทั้งหมด 249,675 ยิงเข้าห้องนิรภัย 9 นัดยิงเข้าเป้า 75 หมดสภาพ 1 แล้วก็จมเรือไปอีก 6 ลำ ก็ต้องขอขอบคุณคุณฟรีด้วยนะครับผมที่ส่ง gameplay มันๆแบบนี้เนี่ยมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันนะโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบยังไงเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน Thai Replay Warships ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม